ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวิสิทธิ์ เตชะธีรวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ขอนำปัญหานะครับพี่น้องประชาชนในชาวสวนลำไยนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงรายเขตเลือกตั้งของผมนะครับมีอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอแม่สวยและอำเภอแม่ลาวครับได้ฝากทวงถาม ทางรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับซึ่งผมได้ประสานงานมาโดยตลอดครับเงินชดเชยครับไร่ละ 2,000 บาทไม่เกิน 25 ไร่ก็ขอฝากท่านนะครับท่านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ดำเนินการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับชาวสวนลำไยต่อไปครับอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องไฟป่าหมอกควันและก็ PM 2.5 ครับซึ่งจังหวัดเชียงรายนั้นถือว่าเป็นจังหวัดภาคเหนือนะครับที่ได้รับผลกระทบเรื่องไฟป่าหมอกควันเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องประชาชนนะครับได้นะครับเข้าไปช่วยเหลือนะครับผู้นำหมู่บ้านชรบกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับได้ไปสร้างแนวกันไฟกันป่า แต่ปรากฏว่างบประมาณนะครับในส่วนราชการนะครับยังสนับสนุนน้อยมากครับ เหตุนะครับไฟป่านี้จะรุนแรงในเดือนกุมภามีนาเมษายนนี้เองแหละครับจากนี้ไปอีกไม่ถึงเดือนก็ขอฝากรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยครับได้สนับสนุนครับค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอุปกรณ์นะครับที่จะสนับสนุนในการที่จะไปดับไฟป่าครับ สไลด์อันนี้นะครับผมจะให้เห็นนะครับว่าที่อำเภอแม่สวยนะครับพ่อหลวงบ้านนะครับได้นำพี่น้องประชาชนจิตอาสาเข้าไปสร้างแนวกันไฟโดยใช้เงินส่วนตัวครับพ่อหลวงดีมาครับในตำบลต้ากออำเภอแม่สวยครับเป็นแหล่งนะครับจะเห็นนะครับว่าพี่น้องร่วมไม้ร่วมมือกันและอีกอันหนึ่งนะครับขอภาพต้นๆนะครับที่อำเภอเวียงป่าเป้าครับพี่น้องประชาชนนะครับได้จัดงานวิ่งนะครับเพื่อหาเงินสนับสนุนนะครับโดยการนำของท่านในอำเภอนะครับวุฒิกรคำมาพี่น้องประชาชนผู้นำหมู่บ้านครับได้เงินมาส่วนหนึ่งครับวันนั้นเผอิญผมนะครับเป็นสสในพื้นที่ก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานก็ขอชื่นชมนะครับและให้กำลังใจฝากกระทรวงมหาดไทยช่วยเร่งเรื่องงบประมาณด้วยครับขอบพระคุณครับ